นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญแนะผู้ปกครองสวมแว่นให้บุตรหลานก่อนลุยสาดน้ำเล่นสงกรานต์เพื่อความปลอดภัยของดวงตา วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์ปริพลจุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าจังหวัดกาญจนบุรีได้กำหนดจัดงานประเพณีเทศกาลวันสงกรานต์ขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ เชื่อว่าชาวกาญจนบุรีที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพมหานครจะพร้อมใจกันเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อมารวมญาติที่บ้านเกิด และเชื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาพักผ่อนและร่วมฉลองวันหยุดยาวเทศกาลประเพณีวันสงกรานต์ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่มีอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีกันเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาพบว่าชาวจังหวัดกาญจนบุรีมักนิยม เล่นสาดน้ำในวันสงกรานต์เฉพาะวันที่ สิบเจ็ด เมษายนของทุกปี ส่วนในวันอื่นๆจะมีอยู่บ้างโดยเฉพาะพื้นที่รอบนอกเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรียกเว้นวันที่ สิบสาม เมษายนซึ่งตรงกับปีใหม่ไทยจะมีการสืบสานวัฒนธรรมที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน ทั้งการทำบุญการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและการเล่นน้ำสงกรานต์ ทั้งนี้สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีมีข้อแนะนำเล่นและสาดน้ำอย่างไร เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยดังนี้ ควรใช้ขันตักน้ำและสาดน้ำใส่กัน เพราะการใช้ขันน้ำนั้นจะกระจายทำให้ไม่เกิดความรุนแรง ส่วนผู้ที่ใช้อุปกรณ์ประเภทปืนฉีดน้ำก็ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวัง และขอให้ฉีดน้ำเข้าตามร่างกายที่มีส่วนที่หนาที่สุดคือตามลำตัว โดยอย่าได้ฉีดน้ำใส่ใบหน้าเพราะแรงดันของน้ำค่อนข้างรุนแรง อาจจะเกิดอันตรายต่อดวงตาของผู้อื่นได้ สำหรับแนวทางการป้องกันอันตรายจากปืนฉีดน้ำขอให้ผู้ปกครองจัดหาแว่นตาที่ใช้สำหรับว่ายน้ำหรือลงเล่นน้ำทะเลมาใส่ให้บุตรหลาน รวมทั้งตัวเอง เพราะแว่นตาชนิดนี้สามารถป้องกันแรงดันจากการฉีดน้ำเข้าตาได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้การสาดน้ำเล่นสงกรานต์ควรใช้น้ำที่สะอาดเช่น น้ำประปาที่ทางหน่วยงานภาครัฐจัดเตรียมเอาไว้ให้ตามจุดต่างๆ และควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำที่มีอยู่ในลำคลอง ดูแล้วไม่สะอาด เพราะในลำคลองดังกล่าวนั้นมีทั้งเชื้อแบคทีเรียเชื้อราไวรัสอะมีบาปนเปื้อนอยู่ ซึ่งจะทำให้ดวงตาเกิดการอักเสบได้ การเล่นน้ำปะแป้งก็เช่นกัน หากหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะแป้งที่ผสมน้ำจะกลายเป็นเม็ดจะส่งผลกระทบต่อดวงตาได้เช่นกัน หรือหากต้องการปะแป้งก็ควรจะขออนุญาตกันเสียก่อน เพื่อแสดงถึงมารยาทที่งดงามตามประเพณีไทย ขณะเดียวกันสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีขอประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ปกครองว่า หากบุตรหลานหรือญาติที่ดื่มสุราเข้าไปจนมึนเมา ก็ขอให้ว่ากล่าวตักเตือนอย่าให้ขับขี่รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ออกมาเล่นน้ำตามทางสาธารณะ เพราะการมึนเมาเป็นบ่อเกิดของการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งอาจจะทำให้ตัวผู้ปกครองมาเสียใจในภายหลังได้